สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญของวัดหนองม่วงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี นี่ครับด้านหลัง เขียนลาภผลภูทวีนะครับเหรียญนี้ นี่ครับ วัดหนองม่วงนะครับอำเภอลาขวัญกาญจนบุรีนะครับแล้วพระประธานนะครับ สวยมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเลยเนี่ยครับมีการต่อโค้ดทางด้านขวาด้วยเห็นไหม เนี่ย เมื่อเรามองโค้ดแล้วเราดูลักษณะของฟอนต์แม่พิมพ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะสังเกตได้นะครับ ว่าน่าจะเป็นพระปี4กว่าถึง5กว่านะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยเนี่ย ลักษณะของการต่อโค้ดมีโค้ดเลยเนี่ยก็จะเป็นพระ ลักษณะ ตัวฟอนต์ต่างๆ แล้วก็มีต่อโค้ดนี้ก็สามารถอนุมานได้ว่าประมาณปี4กว่าถึง5กว่านะครับ ลักษณะพระก็ยังเป็นพระใหม่อยู่นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า ลักษณะการทำเนี่ยจะเป็นเหมือนพระใหม่เห็นไหมลักษณะขอบต่างๆเนี่ย ขอบของเหรียญต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราดูได้เลยว่าเป็นพระใหม่นะ พระเก่าจะขอบไม่ใช่แบบนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตจากพระปี3กว่า2กว่าขอบจะไม่เป็นลักษณะไอ้ขอบก็คือ ลักษณะขอบต่างๆจะไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดูครับความคมชัดของตัวอักษรเนี่ยก็จะเหมือนฟอนต์ เหมือนฟอนต์แม่พิมพ์เลยนะครับเป็นที่ประมาณปี5กว่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยลักษณะฟอนต์ต่างๆ ถ้าเราสังเกตได้แบบนี้เราก็จะดูพระได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยดูลักษณะนะ องค์พระนี้สวยงามนะวัดหนองม่วงต่างๆ ก็มีความคมชัดเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยครับก็ต้องมีความคมชัดนะครับ แล้วก็ ลักษณะการต่อโค้ดก็ตอกลงไปนะแล้วก็ดูก็ไล่นะครับ ก็จะออกสีลงๆม่วงๆนะครับ นี่ครับ แท้นะเหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับ นะครับ มีลักษณะตัวตัด ลาผลภูทวีนะครับทางด้านหลัง นี่ครับ สังเกตนะครับ มีความคมชัดเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วเพื่อนๆดูฟอนต์นะครับเห็นไหมลักษณะฟอนต์เนี่ยจะเหมือนการที่เข้าเครื่องทำนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ละมันเป็นฟอนต์นะเพื่อนๆมันไม่ใช่การแกะนะครับผมดูจากลักษณะตัวอักษรเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นนะว่าตัวอักษรเห็นปะว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยจะต่อกันไปเลย มันจะไม่มีรอยแบบรอยแกะเพื่อนเห็นไหม ตัวอักษรเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบเหมือนเพื่อนๆเอาอะไรไปกดไว้ บนแม่พิมพ์เลยเห็นไหม มันเหมือนปั๊มลงไปเลยเห็นปะ มันจะเหมือนไม่ใช่การแกะบล็อกนะครับเนี่ยลักษณะของพระยุคใหม่นะเห็นไหม เราก็จะสังเกตได้ง่ายเลยเห็นปะเพื่อน นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าพระยุคใหม่เนี่ย แล้วเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นนะ เห็นไหมลักษณะยันต่างๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามันไม่ใช่การแกะถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าการแกะเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ หาในช่องของผมนะแล้วก็หาพระที่มันประมาณปี3กว่าลงมาหรือว่า3กว่าบวกลบ4กว่าบวกลบเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ยันด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนแบบนี้ จะเหมือนมีการแกะ นะครับแบบนี้มัน คล้ายๆกับไม่เหมือนมีการแกะนะ ผมสังเกตนะ นี่ครับทางด้านหลังนะ เนี่ย พระมัน5กว่าแน่นอนนะ5กว่า บวกลบอะเพื่อนๆลักษณะแบบนี้ครับ แต่เหรียญนี้แท้นะแท้ นี่ครับ ดูง่ายเลยเหรียญนี้แท้มากเลยครับแล้วก็แกะได้ดีเลยครับสวยงาม นี่ครับ เนี่ยลักษณะตัวตัดเห็นไหมตัวตัด เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม นี่ครับ ลักษณะของตัวตัดนะครับ ก็ นี่ครับตัวตัดลักษณะนี้เลยเห็นไหมจะตัดแบบละเอียดละเอียดนะครับไม่ใช่ตัดหยาบนะครับก็เหรียญนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ